สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีของเล่นปูนปลาสเตอร์จาก SES Creative ที่เด็กๆสามารถทำเป็นรูปปั้นม้าแล้วก็ระบายสีได้มาเล่นกันนะคะ เขาก็มีแม่พิมพ์มาให้ เราก็จะต้องผสมปูนปลาสเตอร์และเททิ้งไว้รอจนกว่าปูนจะแห้ง เพื่อที่จะทำเป็นรูปม้านะคะหลังจากนั้นเราก็จะระบายสีแล้วก็ตกแต่งด้วยกากเพชร นี่ เขามีสีมาให้เราด้วยนะคะในเซต ด้านหลังเขาก็มีบอกว่ามีแม่พิมพ์มาให้หลายรูปเลย แล้วก็มีสีมาให้ทั้งหมด 6 สี มีพู่กันมาให้ด้วย แล้วก็กากเพชร เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 ปีขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องมาดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้เราบ้าง นี่ เรามีสีทั้งหมด 6 สีนะคะ มีสีขาว สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีน่าจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็มีพู่กันทาสี มีคู่มือการเล่น แล้วก็ห่อนี้เป็นปูนปลาสเตอร์ค่ะ อันนี้เป็นกากเพชรสีเงิน แล้วก็อันนี้คือแม่พิมพ์ค่ะ มีมาให้หลายรูปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปม้า เกือกม้า อันนี้เป็นคนขี่ม้า แล้วก็มีตากลมๆประทับมาให้เราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นม้าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มียูนิคอร์นมาให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นเกือกม้า แล้วก็มีหน้าม้าอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นม้าอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ด้วย แล้วก็มีถ้วยรางวัลสำหรับแข่งม้าด้วยค่ะ เขามีม้าหลายแบบมาให้เราเลือกเลยนะคะ มีทั้งแบบเต็มตัว ครึ่งตัว หรือว่า เฉพาะหัวม้า อันนี้เป็นเฉพาะส่วนหัวนะคะ เราก็สามารถเลือกทำได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราก็จะต้องผสมปูนพลาสเตอร์ แล้วก็เทลงในแม่พิมพ์ เราสามารถทำเป็นรูปปั้น หรือว่าตกแต่งสำหรับตั้งโชว์ หรือทำเป็นที่ทับกระดาษก็ได้นะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยเราจะค่อยมาเล่นผสมปูนแล้วก็ระบายสีตกแต่งกัน หรือว่าถ้าใครมีไอเดียในการตกแต่งม้าจากปูนปลาสเตอร์ยังไงก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ค่ะ นอกจากวิดีโอชุดทำปูนปลาสเตอร์เป็นรูปม้านี้แล้วนะคะ ทางรายการของเราก็ยังมีวิดีโอของเล่นจาก SES Creative ที่เราเคยรีวิวไว้ หลายวิดีโอเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟไหมพรม DIY อันนี้คุณผู้ชมสามารถ search ได้เลยนะคะ โคมไฟไหมพรม DIY สามารถไปตามดูย้อนหลังกันได้ค่ะ เป็นของเล่นที่น่าสนใจทีเดียว เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ